สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะก็กลับมาพบกับครู nam tip อีกครั้งนะคะ ครูจะมาสอนนักเรียนนะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนถาวรวิทยานะคะ จากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับวัฏจักรชีวิตของสัตว์ออกลูกเป็นไข่กันแล้วนะคะนักเรียน ในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับวัฏจักรชีวิตของสัตว์ออกลูกเป็นตัวกันนะคะ นักเรียนพร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะนักเรียน เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับวัฏจักรชีวิตของสัตว์ออกลูกเป็นตัวกันนะคะนักเรียน สำหรับวัฏจักรชีวิตของสัตว์ออกลูกเป็นตัวนะคะ เมื่อสัตว์ตัวเมียตั้งท้องแล้วถึงเวลาคลอดลูกนะคะ จะออกลูกมาเป็นตัว หรือที่เราเรียกว่าตัวอ่อน และตัวอ่อนนะคะจะค่อยๆพัฒนาต่อไปเป็นตัวเต็มวัยนั่นเองค่ะ สำหรับวัฏจักรชีวิตของสัตว์ออกลูกเป็นตัวนะคะ มีสองระยะได้แก่ ระยะที่หนึ่งตัวอ่อน และระยะที่สองตัวเต็มวัยนั่นเองค่ะนักเรียน สำหรับรายละเอียดเกี่ยวกับวัฏจักรชีวิตของสัตว์ออกลูกเป็นตัวนะคะนักเรียน แบ่งได้สองระยะคือ ระยะที่หนึ่งตัวอ่อน คือระยะที่ลูกของสัตว์หรือตัวอ่อนเมื่อคลอดออกจากท้องแม่นะคะ จะมีลักษณะรูปร่างคล้ายคลึงกับพ่อแม่ แต่จะมีขนาดเล็กกว่า อวัยวะต่างๆของร่างกายนะคะ ยังเจริญเติบโตไม่เต็มที่นั่นเองค่ะนักเรียน และระยะที่สองนะคะก็คือตัวเต็มวัย คือระยะที่ตัวอ่อนมีการเจริญเติบโตไปเป็นตัวเต็มวัย โดยมีหน้าตาเหมือนพ่อแม่และพร้อมที่จะสืบพันธุ์และขยายพันธุ์นั่นเองค่ะนักเรียน สำหรับตัวอย่างที่ครูยกมาให้นักเรียนได้เรียนรู้กันในวันนี้เกี่ยวกับวัฏจักรชีวิตของสัตว์ออกลูกเป็นตัวนะคะ ก็คือ วัฏจักรชีวิตของม้านั่นเองค่ะ ม้ามีวัฏจักรชีวิตอยู่สองระยะนะคะ นั่นก็คือ ระยะที่หนึ่งตัวอ่อน หรือที่เราเรียกกันว่าลูกม้า และระยะที่สองนะคะ ก็คือตัวเต็มวัย เราเรียกกันว่าม้านั่นเองค่ะนักเรียน สำหรับตัวอย่างที่สองนะคะ ก็คือวัฏจักรชีวิตของคนนั่นเองค่ะ วัฏจักรชีวิตของคนนะคะ แบ่งได้สองระยะคือ ระยะที่หนึ่งตัวอ่อน หรือที่เรียกว่าเด็กทารก และระยะที่สองนะคะ ก็คือตัวเต็มวัยนั่นเองค่ะนักเรียน และตัวอย่างที่สามนะคะ ก็คือวัฏจักรชีวิตของสุนัขนั่นเองค่ะ วัฏจักรชีวิตของสุนัขนะคะ แบ่งได้สองระยะคือ ระยะที่หนึ่งคือตัวอ่อนหรือลูกสุนัขนั่นเองค่ะ และระยะที่สองนะคะ ก็คือตัวเต็มวัยหรือสุนัขนั่นเองค่ะนักเรียน และสำหรับตัวอย่างสุดท้ายนะคะ คือวัฏจักรชีวิตของแมวนั่นเองค่ะ แมวนะคะจะมีวัฏจักรชีวิตสองระยะคือ ระยะที่หนึ่งตัวอ่อนหรือที่เราเรียกกันว่าลูกแมวนั่นเองค่ะ และระยะที่สองนะคะก็คือระยะตัวเต็มวัยหรือที่เราเรียกกันว่าแมวนั่นเองค่ะนักเรียน เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับวัฏจักรชีวิตของสัตว์ออกลูกเป็นตัวกันไปแล้วนะคะ ไหนนักเรียนลองตอบคำถามครูซิว่า วัฏจักรชีวิตของสัตว์ออกลูกเป็นตัวมีกี่ระยะคะ อะไรบ้างเอ่ย ติ๊กตอก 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 ใช่แล้วค่ะ มีสองระยะนั่นเอง นั่นก็คือระยะที่หนึ่งตัวอ่อน และระยะที่สองตัวเต็มวัยนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะที่นักเรียนได้ดูคลิปวิดีโอกันจบแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกลับไปทำกิจกรรมในหนังสือเรียนกันด้วยนะคะเด็กๆ แล้วกลับมาพบกับครู nam tip อีกครั้งนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ สำหรับวันนี้ครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ